วันนี้ค่ะเมนูกาแฟที่เน่จะมาแชร์นะคะเน่ให้ชื่อว่าเมนู Triple Latte ค่ะคือทั้งเข้มทั้งหวานมันนะคะก็เหมือนเรากินลาเต้เข้มๆอย่างนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆนะคะแล้วก็เป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับแบบคนที่ชอบทานกาแฟเข้มๆอะค่ะแล้วก็อยากจะได้แบบมีความเข้มด้วยมีความหวานมันแล้วก็มีความแบบเสิร์ฟแบบดูน่าทานด้วยนะคะวันนี้ค่ะเมนูกาแฟที่เน่จะมาแชร์นะคะเน่ให้ชื่อว่าเมนู Triple Latte ค่ะ Triple ที่แปลว่า 3 นะคะนั่นหมายความว่าวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูลาเต้3ช็อตกันนั่นเองนะคะ Triple Latte ค่ะทีนี้เนี่ยสำหรับวัตถุดิบที่เน่ใช้วันนี้นะคะกับเมนู Triple Latte เนี่ยค่ะก็มีแค่ 3 อย่างเหมือนกันเลยนะคะก็คือจะมีเมล็ดกาแฟค่ะก็วันนี้เน่ใช้เป็นอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะเบอร์ 4 ของOriental Coffee เราเนี่ยแหละค่ะและเนี่ยก็จะมีนมสดรสจืดของ M Milk นะคะแล้วก็จะมีนมผสมค่ะนมผสมก็คือนมข้นหวาน2กระป๋องบวกด้วยนมข้นจืด1กระป๋องนะคะมาผสมกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะทีนี้วันนี้ที่เน่จะทำนะคะเดี๋ยวเราจะทำกันเป็นแบบแก้ว16ออนแล้วก็22ออนนะคะ2แก้วเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเน่มาเริ่มต้นทำแก้ว16ออนกันก่อนนะคะสำหรับแก้ว16ออนค่ะกับการที่เราจะทำเป็น triple latte นะคะเน่จะมีกาแฟที่แยกออกมาเป็น2ส่วนค่ะส่วนแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเน่จะใช้กาแฟ2ช็อตนะคะแล้วก็ใช้น้ำกาแฟ2ออนอีกส่วนหนึ่งค่ะเดี๋ยวเน่ใช้เป็นกาแฟ1ช็อตแล้วก็เป็นน้ำกาแฟ1ออนนะคะทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะใช้เป็นตัวเครื่องชงกาแฟ Cosmo X1 ค่ะสำหรับ Cosmo X1 นะคะบางคนเนี่ยก็คือจะมีด้ามชงกาแฟแค่ด้ามเดียวไม่ได้ซื้อเพิ่มเนาะถ้าหากว่าเรามีด้ามชงกาแฟด้ามเดียวก็คือด้ามชงที่เราได้มาจะเป็นน้ำไหล2ทางแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีบาสเกตให้เรา2อันแบบนี้ค่ะทีนี้เดี๋ยวตอนที่เน่ทำกาแฟ2ช็อต2ออนเน่ใช้เป็นบาสเกตนี้นะคะดูให้ดีนะเน่ใช้เป็นบาสเกตที่แบบสำหรับ2ช็อตนะคะอันใหญ่แล้วก็เดี๋ยวพอเราทำเป็นกาแฟ1ช็อตอะค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นแบบอันเล็กแบบนี้นะคะเป็นสำหรับ1ช็อตค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำน้ำกาแฟรอกันก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวนี้จะเริ่มต้นทำกาแฟ2ช็อต2ออนก่อนนะคะ และน้ำนะคะก่อนจะใส่ด้ามชงค่ะ อันนี้นะคะน้ำกาแฟ2ออนนะคะก็ได้มาแล้วเดี๋ยวนี้จะทำ1ช็อต1ออนค่ะสำหรับคนที่มีด้ามชงด้ามเดียวนะคะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนบาสเกตค่ะก็นี่นะคะงัดกันแบบนี้ค่ะนี่แต่ถ้าหากว่าเราเอาสะดวกนะคะมีคนละด้ามก็จะสะดวกนะคะ โอเค ทีนี้ก็ใส่กาแฟแค่1ช็อตค่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำกาแฟ1ออน น้ำกาแฟอีก1ออนนะคะได้มาเรียบร้อยค่ะทีนี้เราทำเป็นเมนู Triple Latte นะคะ Triple Latte นั่นหมายความว่าลาเต้ก็คือกาแฟที่มีนมนั่นเองค่ะสำหรับคลิปเนี่ยค่ะเน่จะทำเป็นแบบสูตรหวานปกตินะคะก็เน่จะใช้นมผสมค่ะนี่นะนมผสมเราจะใส่มาหวานปกติก็คือ1ออนครึ่งนะคะ ถ้าใครไม่ได้ผสมไว้ก็ข้นหวาน1ออนข้นจืดครึ่งออนค่ะเทลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะเน่จะเอากาแฟ2ช็อตแรกนะคะ2ช็อต2ออนเนี่ยค่ะเทผสมลงมาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเน่จะไปใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อยค่ะเราจะตามด้วยนมสดรสจืดนะคะเน่ใส่นมสดรสจืดลงมา2ออนค่ะ เราก็ตวงนมสดรสจืดใส่ถ้วยนี้เลยนะคะข้อดีของถ้วยตวงแบบนี้ก็คือว่าเขามีปลายแหลมแบบนี้ค่ะก็ทำให้เราเทของเหลวได้สะดวกนะคะแล้วก็จะได้แบบว่าไม่แรงเกินไปด้วยค่ะนี่ก็เทลงมาที่ริมริมแก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ตามด้วยกาแฟ1ช็อตนะคะ1ออนค่ะก็ทบหน้าตามลงมาเลยค่ะ เดี๋ยว โอเคค่ะตอนนี้นะคะ Triple Latte ของเราก็เรียบร้อยค่ะรับรองค่ะว่าแก้วนี้เข้มสะใจแน่นอนเพราะว่ามีกาแฟตั้ง3ช็อตแน่ทีนี้เดี๋ยวนี้มาทำแก้ว22ออนให้ดูบ้างนะคะ22ออนค่ะก็เราจะใช้กาแฟ2ช็อตนะคะเหมือนเดิมค่ะ2ช็อตดึงน้ำกาแฟ2ออนแล้วก็1ช็อตดึงน้ำกาแฟ1ออนเหมือนกันเลยค่ะมาดู1ช็อต1ออนนะคะเอาลงมารอก่อนค่ะ อันนี้2ช็อตนะคะ2ออนค่ะทีนี้พอเป็นแก้ว22ออนค่ะส่วนผสมก็จะเพิ่มขึ้นมาจากแก้ว16ออนนิดนึงนะคะ สูตร22ออนค่ะ เน่จะใส่นมผสมให้มากขึ้นนะคะเพิ่มความหวานมันค่ะเราจะใส่นมผสมมาที่2ออนเนาะ2ออนนะคะอันนี้1ออนค่ะ แล้วก็อีก1ออนค่ะ แล้วก็เอากาแฟ2ช็อต2ออนนะคะเทตามลงมาก่อนค่ะ คนให้เข้ากันให้ละลาย ถ้าหากว่าเราใช้เป็นเครื่องชงกาแฟ2หัวกรุ๊ปก็ทำพร้อมกันไปได้เลยนะคะ2หัว หัวหนึ่ง1ช็อตหัวหนึ่ง2ช็อตก็สะดวกเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ไปใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะแล้วเราก็มาเทนมสดรสจืดค่ะแก้ว22ออนเราใส่กันที่3ออนนะคะ นี่ค่ะ3ออนนะคะเทลงไปเลย เสร็จแล้วก็ top หน้า1ออนค่ะ เรียบร้อยค่ะตอนนี้ Triple Latte ของเน่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งแก้ว16ออนแล้วก็22ออนค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่า2แก้วนี้รสชาติเป็นไงบ้างเข้มข้นหวานมันเป็นยังไงมาชิมกัน เดี๋ยวเน่ชิมแก้ว16ออนก่อนนะคะ ชิมลงไปเลย กาแฟข้างล่างจะบอกว่า คือทั้งเข้ม ทั้งหวานมันนะคะแบบ คือแบบต้องบอกว่าเหมือนแบบกินเอสเปรสโซ่หวานมันเข้มข้นอย่างนั้นเลยอ่ะ แต่ก็อร่อยละเข้มๆทีนี้เอาดูแบบดึงขึ้นมาเนาะ ก็จริงๆก็บอกว่าก็เหมือนเรากินลาเต้เข้มๆอย่างนั้นเลยอะค่ะแบบนั้นเลยจริงก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะแต่ว่าเราแค่มาแยกให้เขาดูแบบมีความรู้สึกว่าเป็นการเสิร์ฟที่มีอะไรเท่านั้นเองนะคะแล้วก็แนะนำสำหรับแบบคนชอบกาแฟเข้มๆนะคะเพราะว่าเข้มจริง ก็โอเคค่ะ ได้เป็นแบบลาเต้เข้มๆแต่ว่าไม่หวานมากนะคะด้วยความที่เราใส่กาแฟทั้ง3ช็อตเนี่ยแล้วก็นมผสมที่ใส่ไปออนครึ่งสำหรับแก้ว16ออนถือว่าไม่หวานมากถ้าหากว่าร้านไหนที่แบบอยากจะให้หวานมากกว่านี้ก็เพิ่มนมผสมได้นะคะหรือว่าอยากจะให้หวานน้อยก็ลดนะคะแล้วก็แค่นั้นเองมาดู22ออนกันบ้าง22ออนจะบอกว่าด้วยความที่ว่าข้างล่างค่ะนี่ใช้กาแฟ2ช็อต2ออนแล้วก็ใส่นมผสมมากขึ้นกว่าแก้ว16ออนเพราะฉะนั้นพอเป็น22ออนเนี่ย ก็เลยจะได้ความแบบความหวานของกาแฟมากขึ้นแต่มันก็กลายเป็นอร่อยนะมันกลายเป็นแบบมันก็หวานดี <laughs> หวานหวานเข้มๆเดี๋ยว จริงๆน่าจะต้องคนแหละเนาะเพราะว่าก็สรุปมันก็คือลาเต้นั่นแหละนะ อร่อย ทั้งสองแก้วค่ะถือว่าไม่ได้หวานมากแต่อร่อยนะแต่ความแก้ว 22 ออนซ์นะคะสูตรนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่านุ่มกว่าแก้ว 16 ออนซ์หน่อยนึงเพราะว่าเราใส่นมมากขึ้นในขณะที่แบบว่ากาแฟเราใส่เท่าเดิมเนาะแต่ว่าเราใส่นมมากขึ้นแล้วก็นมผสมมากขึ้นแก้ว 22 ออนซ์ก็เลยกลายเป็นแบบดูดื่มแบบง่ายๆนุ่มมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถือว่าได้กาแฟเข้มทั้งคู่นะเพราะว่าตกกันไป3ช็อตเลยอย่างนี้นะคะก็อร่อยค่ะ แก้ว 22 ออนซ์จะดูกลมกว่า ดูกลมกล่อมกว่าแก้ว 16 ออนซ์ก็จะออกแนวโหดนิดนึง เข้มๆหวานน้อยๆหน่อยโอเคก็ได้มาแชร์ให้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะเผื่อบางทีเนี่ย เราทำเมนูสำหรับแบบ สายเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีนำเสนอลูกค้าไปเลยค่ะ Triple Latte ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูค่ะเผื่อจะได้เป็นอีกไอเดียไปใส่ในร้านเรานะคะถ้าหากว่าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันค่ะหรืออยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะถ้าหากว่าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาค่ะวันนี้นะคะกับเมนู Triple Latte ค่ะกาแฟ 3 ช็อตกันไปเลยอย่างนี้นะก็อร่อยค่ะก็เข้มๆดีไปลองทำกันดูนะคะขอบคุณมากที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ